ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของการเป็นทาสและการเป็นลูกสองสิ่งนี้อาจจะดูไกลกันมากเลยนะครับแต่ในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมันใกล้กันแค่นิดเดียวเดี๋ยววันนี้เรามาลองทดสอบดูไหมครับว่าเราเป็นทาสหรือเราเป็นลูกครับ
CGN Thai.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ครับผมกับอาจารย์ Life วาระมีชูธนนะครับวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในพระวจนะคำกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดครับ
กาลาเทียบทที่สี่ ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
ข้าพเจ้าหมายความว่า ตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลย ถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมด แต่เขาก็อยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและพ่อบ้าน จนถึงเวลาที่บิดาได้กำหนดไว้ เราก็เหมือนกัน เมื่อเป็นเด็กอยู่ เราก็เป็นทาสอยู่ใต้บังคับของภูตผีที่ครอบงำของจักรวาล แต่เมื่อครบกำหนดแล้ว พระเจ้าก็ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา ประสูติจากสตรีเพศ และทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว พระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์ เข้ามาในใจของเรา ร้องว่า อับบา พ่อ เพราะฉะนั้น โดยพระเจ้าท่านจึงไม่ใช่ทาสอีกต่อไป แต่เป็นบุตร และถ้าเป็นบุตรแล้ว ท่านก็เป็นทายาท แต่ก่อนนี้ เมื่อท่านทั้งหลายยังไม่รู้จักพระเจ้า พวกท่านเป็นทาสของสิ่งซึ่งโดยสภาพแล้วไม่ใช่เทพเจ้าเลย แต่บัดนี้เมื่อพวกท่านรู้จักพระเจ้าแล้ว หรือที่ถูกก็คือ พระเจ้าทรงรู้จักพวกท่านแล้ว ทำไมท่านทั้งหลายจึงกลับไปหาภูตผีที่ครอบงำของจักรวาล ซึ่งอ่อนแอและอเนจอนาถ และอยากจะเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีก ท่านทั้งหลายถือวัน เดือน ฤดูและปี ข้าพเจ้าเกรงว่าการที่ข้าพเจ้าได้ตรากตรำเพื่อพวกท่านนั้นจะไร้ประโยชน์
ตั้งแต่เด็กๆนะครับผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาเลยนะครับเวลาที่คลอดออกมาแล้วก็จนถึงขวบหนึ่งสองขวบนี้ผมเงียบมากเลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตกใจกำลังจะพาขึ้นรถไปหาคุณหมอทางด้านการพูดแล้วนะครับพอหลังจากนั้นผมเรียกคำแรกเลยครับมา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 ผมพูดคำแรกนะครับโอ้โหแม่ดีใจมากหลังจากนั้นก็คุณแม่บอกว่าไม่หยุดพูดอีกเลยนะครับพูดมากจริงๆนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนอยากจะได้ยินจากปากของลูกคืออยากจะได้ยินลูกเรียกชื่อของพ่อหรือแม่ลูกส่วนมากก็จะมาม่าหรือพ่อก็จะเป็นพาพาหรือว่า พ่อพ่อนะครับเช้าวันนี้ทางฝ่ายจิตวิญญาณเราหลายคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะอธิษฐานนะครับข้าแต่พระบิดาทุกคนเลยอธิษฐานข้าแต่พระบิดาแต่อยากจะถามจริงๆครับเพราะอาจารย์เปาโลเขียนไปหาคริสตจักรในกาลาเทียบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะอธิษฐานข้าแต่พระบิดาอธิษฐานถึงพระบิดาในสวรรค์เนี่ยคุณยังใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นทาสอยู่เลยครับไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นลูกของพระเจ้าเพราะว่าทาสเนี่ยหนึ่งนะติดอยู่ในกฎกรอบของธรรมบัญญัติหมายความว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เหมือนกับเป็นเป็นทาสเลยนะทาสก็จะถูกตีกรอบชัดเจนมากนี่ห้ามเข้าห้องนี้ห้ามเดินไปเจอคนนี้ห้ามคุยกับคนนั้นต้องทำงานอย่างเดียวกี่ชั่วโมงแล้วเข้าห้องนอนอ่ะเป็นกรอบที่เขาถูกตีนั่นคือการเป็นทาสพระคัมภีร์บอกว่าหลายครั้งทีเดียวอาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจบอกว่ามันเหมือนกับว่าเราอยู่ภายใต้การครอบงำของภูตผีคนในคริสตจักรกาลาเทียนะถึงแม้ว่าจะเป็นลูกของพระเจ้านะยังแอบถูกครอบงำโดยภูตผีมีคริสเตียนในประเทศไทยหลายคนนะครับที่ถึงแม้ว่าจะอธิษฐานเรียกพระบิดาก็ตามแต่ว่ายังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การครอบงำเหมือนกับภูตผีอาจจะเป็นการหาตัวเลขเด็ดๆการบนบานศาลกล่าวที่ไหนสักที่หนึ่งเพื่อจะได้มาซึ่งสิ่งที่อยากได้ผมไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อว่ามีคริสเตียนหลายคนครับที่ยังอยู่ในวัฒนธรรมหรือศาสนาเดิมการกระทำเดิมๆยังติดอยู่กับนิสัยเก่าๆอาจารย์เปาโลกำลังเขียนบอกว่าทุกคนที่ได้เข้ามาสู่ความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเราได้รับฐานะเป็นบุตรเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรของพระองค์จึงทรงได้พระวิญญาณของพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราเราจึงร้องว่าอะไรครับในพระคัมภีร์เขียนว่าเราจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากร้องออกมาได้เลยว่าอับบาหรือว่าพ่อคำคำนี้น่าสนใจนะครับคือคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ถูกแปลความหมายได้หลายแบบใช้เรียกพระบิดาก็ได้พ่อก็ได้แดดดีก็ได้แต่ถ้าเกิดเราลองกลับไปดูในเขาเรียกว่าตัวหนังสือเดิมที่ถูกเขียนไว้คำคำนี้ถึงแม้ว่าพระคัมภีร์จะถูกเขียนโดยภาษากรีกแต่คำคำนี้ถูกเขียนโดยคำอาราเมกหมายความว่าอาจารย์เปาโลต้องการและชี้ชัดเจนเลยว่าอยากจะใช้คำว่าอับบาเพราะว่าคำว่าอับบาถ้าเกิดแปลตามภาษาอาราเมกเป็นคำว่าแดดดีไม่ใช่พระบิดาหรือไม่ใช่คุณพ่อแต่เป็นคำที่ลูกเรียกอย่างสนิทสนมอย่างใกล้ชิดเป็นคำพูดที่ลูกไม่ต้องเกรงแต่เป็นคำพูดที่มีความสัมพันธ์ความรักความเอ็นดูอยู่ในนั้นที่แปลกกว่านั้นอีกครับคือเวลาที่พระเยซูอธิษฐานพระเยซูร้องเรียกด้วยคำคำนี้คำว่าอับบาเวลาที่พระเยซูอยู่ในสวนเกสเสมเนพระองค์เงยหน้าขึ้นไปและพระองค์ร้องเรียกพระบิดาของพระองค์ที่เราเรียกว่าพระบิดาพระเยซูบอกว่าแดดดี้พ่อพระเยซูมีความสนิทสนมอย่างนั้นและพระเยซูอยากจะให้คุณและผมนั้นมีความสนิทสนมกับพระบิดาของเราแบบนั้นเช่นกันหมายความว่าในการใช้ชีวิตของเรานั้นขณะที่เราอยู่ใน กฎเกณฑ์ต่างๆในพระบัญญัติต่างๆเราดูเหมือนทาสมากเลยแต่ในความเป็นจริงพระเยซูอยากจะปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสจากกฎเกณฑ์ต่างๆที่คอยจองจำคอยควบคุมเราให้ออกมาและสามารถร้องเรียกพระบิดาว่าเป็นพ่อจริงๆถ้าจะเป็นเหมือนพระเยซูนะคำอธิษฐานของเราควรจะเป็นอย่างนี้คุณพ่อครับนี่เป็นไงลองไหมลองอธิษฐานครั้งต่อไปไหมครับคุณพ่อครับเนี่ยหนูอยากจะแล้วเหมือนกับเราคุยกับคุณพ่อของเราจริงๆซึ่งไม่ว่าจะคุณจะเรียกเป็นพระบิดาหรือคุณพ่อหรือแดดดี้ก็ตามขอให้ชีวิตความสัมพันธ์ที่คุณมีกับพระองค์เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมที่มาโดยความเชื่อมาโดยความรักและไม่ใช่โดยกฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติต่างๆในเช้าวันนี้เวลาที่เราเข้ามาหาพระองค์เราเข้ามาหาพระองค์ในฐานะที่พระองค์เป็นคุณพ่อของเราจริงๆหรือเปล่าเรามองตัวของเราเองเรามองตัวของพระองค์เป็นคุณพ่อในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะอยากคุยกับคุณพ่อมากเราจะอยากใช้เวลากับคุณพ่อมากเราอยากจะใช้ใช้ชีวิตให้ชีวิตของคุณพ่ออยู่ในตัวของเรามากๆให้เราร้องเรียกหาอับบาคุณพ่อด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับคุณพ่อครับในเช้าวันนี้ผมหลายครั้งก็ติดอยู่กับการที่ต้องทำทำนู่นทำนี่รับใช้คุณพ่อไปพูดเรื่องราวของคุณพ่อแบ่งปันเรื่องราวของคุณพ่อแต่ในเช้าวันนี้ผมอยากจะนั่งอยู่ใกล้ๆคุณพ่ออยากจะได้ยินเสียงของคุณพ่อและอยากจะพูดคุยกับคุณพ่อในเรื่องส่วนตัวคุณพ่อครับถ้าเป็นไปได้ขอที่ชีวิตของคุณพ่อจะอยู่ในชีวิตของผมและขอที่สิ่งที่คุณพ่อชอบจะเป็นสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่คุณพ่อเกลียดจะเป็นสิ่งที่ผมเกลียดแล้ววันหนึ่งผมจะได้ไปอยู่กับคุณพ่อตลอดไปชีวิตนิรันดร์จริงๆขอบคุณคุณพ่อนะครับสำหรับความรักที่คุณพ่อมีผ่านพระเยซูอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับใครที่ได้รับพระพรนะครับจากการเฝ้าเดี่ยวจากพระวจนะคำอยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกันนะครับระดมกันนะครับในการกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook หรือในเพจของ ซี จี เอ็น ซี จี เอ็น เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นเขาจะดำเนินต่อไปได้เขาจะเป็นพระพรต่อไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถวายทรัพย์เข้ามาหรือไม่ก็อธิษฐานเผื่อหรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับช่วยกรุณาคอมเมนต์ใต้โพสต์ต่างๆนะครับแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วอย่างน้อยนะครับท่านจะเป็นพระพรกลับมาให้กับเราด้วยครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ